การเข้าใจพฤติกรรมลูกวัยรุ่นไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่อาจจะมีลูกสักอายุ สิบ ขวบ สิบเอ็ด ขวบ เคยมีประสบการณ์ที่ไม่เข้าใจลูกไหมคะ อาจจะเป็นเพราะว่าตอนที่เขายังเล็กๆอยู่เนี่ย ไม่ว่าจะพูดจะบอกอะไร ดูเขาร่วมไม้ร่วมมือไปหมดนะคะ เหมือนเป็นทีมเดียวกับเรา ทำให้คุณพ่อคุณแม่ชื่นใจ พอสักอายุ สิบ ขวบเป็นต้นไปเนี่ย ชักจะเริ่มมีคำถามค่ะ อย่างเช่น ทำไมต้องให้กลับไม่เกินหนึ่งทุ่ม ทำไมไม่อนุญาตให้เขาไปต่างจังหวัดกับเพื่อนๆ อันนี้ฟังแล้วคุ้นๆไหมคะจิตแพทย์มองว่าการที่เด็กสามารถแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างเป็นสิ่งที่ดีค่ะ แต่เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่คุ้นเคย การที่เราเปิดโอกาสให้ลูกสามารถแสดงความคิดเห็น และสอนให้เขาได้เห็นว่าการมีความขัดแย้งในครอบครัวเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ เป็นสิ่งที่ยอมรับได้ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ อาจจะฝากนิดนึงว่าถ้าเวลามีความขัดแย้งแล้วเขาเกิดความรู้สึกหงุดหงิด หรือควบคุมอารมณ์ไม่ได้ วัยรุ่นอาจจะมีอาการเหวี่ยงวีน มีหน้างอ มีการปิดประตูปัง อันนี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่บอกเขาได้นะคะว่าในความขัดแย้งเราไม่จำเป็นต้องมีความรุนแรงก้าวร้าวค่ะ การที่ทำความเข้าใจกันแบบนี้นะคะ จะทำให้เกิดบรรยากาศของความเข้าใจการพูดคุยกันอย่างเป็นมิตรในครอบครัวค่ะ เพราะสุขภาพดีเริ่มที่สุขภาพใจนะคะ